อะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนเข้าหาคุณ 5 ใบนะคะ อะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนเข้าหาคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดอะไรบางอย่างมานะคะ คุณมีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่คุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีนะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ดูดีนะคะ มีออร่านะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของคุณนะคะ แต่งตัวดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ ฉลาดมีไหวพริบนะคะ คุณเป็นคนที่มีสายตาที่ดึงดูดใจนะคะ เป็นสายตาที่ทำให้ผู้คนหลงรักนะคะ คุณมีความรักนะคะ ให้กับผู้คนรอบข้างนะคะ ถ้าคุณเป็นชายคุณก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ถ้าคุณเป็นหญิงคุณก็เป็นคนที่มีเซ็กแอพพีลสูงนะคะ คุณมีความสมบูรณ์ในตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะรูปร่างนะคะ แล้วก็มีความวางตัวที่ดีนะคะ เป็นมหาจักรพรรดินะคะ The Empress นะคะ คุณเหมือนมีความในใจของตัวคุณอยู่นะคะ ที่คุณอาจจะไม่ค่อยบอกใครนะคะ คุณมีความรู้สึกที่เก็บไว้อยู่คนเดียวนะคะ อาจจะทำให้ผู้คนเห็นคุณแล้วก็ดูเหมือนลึกลับซับซ้อนนะคะ มีความน่าค้นหานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ